คุณผู้ชมคะกรณีผู้หญิงไทยคนหนึ่งผลิตเนื้อหาผ่านแพลตฟอร์มที่ ให้บริการในระดับโลกก็คือ OnlyFans ถูกดำเนินคดีในข้อหาที่ผลิตเนื้อหาวาบวิวโชว์เรือนร่างของตัวเอง ถือว่าผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ แต่เรื่องนี้ก็มีการตั้งคำถามกันนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าพอใจที่จะโชว์แบบนี้ ด้านหนึ่งก็ช่วยเสริมรายได้ในเชิงเศรษฐกิจ แต่คำถามที่เกิดขึ้นตามมาแน่นอนนะคะ เรื่องของจริยธรรมความเหมาะสม มาทำความรู้จัก OnlyFans กันก่อนค่ะ เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เปิดตัวเมื่อปี 2016 จนถึงขณะนี้ก็มีความนิยมอย่างมากนะคะ มีผู้ใช้งาน 130 ล้านคนทั่วโลก สร้าง content creator หรือว่าคนที่ผลิตเนื้อหาได้ถึง 2 ล้านคนทั่วโลกนะคะ และสร้างรายได้ในปีที่แล้วปีเดียวไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 60,000 ล้านบาทค่ะ ที่เรียกเสียงฮือฮาก็คือคนที่มาผลิตเนื้อหาแล้วนำเสนอผ่าน OnlyFans นี่แหละค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นผู้ผลิตทั่วๆไปที่เป็นศิลปินคนดังอีกกลุ่มหนึ่งที่ถือว่านำรายได้เข้าสู่แพลตฟอร์มนี้ ก็คือคนที่ผลิตเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศที่เรียกว่า Sex Creator ค่ะ โดยเฉพาะการจุดประกายโดย Content Creator หรือว่า Sex Creator ซึ่งเป็นดาราคนดังเป็นนางแบบ อินฟลูเอนเซอร์ในสหรัฐชื่อเบลล่า ธอร์นที่เรียกเสียงฮือฮาแล้วก็จุดประกายในวงการนี้อย่างมากค่ะ
All alone. I feel all alone when I check my phone. I can't go without you home. All alone when I check my phone. I only check my phone when I'm lonely.
นี่ก็คือเบลล่า ธอร์นนะคะที่เปิดเผยตัวตนในการทำคลิปต่างๆ ผ่านทั้ง IG ของตัวเอง แล้วก็สร้างสมาชิกใน OnlyFans ในช่วงเวลาเพียง 24 ชั่วโมงหลังจากเปิดตัวสร้างรายได้ให้ตัวเองถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้คนก็หันมามองแพลตฟอร์มนี้ในแง่ของเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงคุณค่าในเชิงเศรษฐกิจ พร้อมกับเนื้อหาที่ล่อแหลมต่างไปจากเว็บไซต์ทั่วๆไปนะคะ ถ้ายกตัวอย่างค่ะ สมมุติว่าคุณผู้ชมไปผลิตเนื้อหาในแพลตฟอร์มนี้มีคนสมัครเป็นสมาชิกประมาณ 10,000 คน สมมุติว่าเก็บค่าสมาชิก 10 ดอลลาร์ หรือตีเป็นตัวเลขกลมๆประมาณ 300 บาทต่อเดือน แต่ละเดือนก็จะได้เงินประมาณ 3 ล้านบาท แพลตฟอร์มหักค่าหัวคิวนะคะ ประมาณ 20% ก็จะได้รายได้เข้ากระเป๋าประมาณ 2,400,000 บาท ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่สูงมาก แล้วก็พบว่าแพลตฟอร์มในรูปแบบนี้ทำเงินอย่างมากในช่วงโควิด ที่คนไม่สามารถไป สถานบันเทิงหรือว่าไปเข้าอุตสาหกรรมบันเทิง เพราะฉะนั้นรูปแบบออนไลน์ก็เลยได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะ ในช่วงแรกหนังสือพิมพ์ดังอย่าง New York Times ก็เคยลงบทความที่แสดงความชื่นชมมาแล้ว เมื่อปี 2019 นะคะ พาดหัวประมาณว่าแพลตฟอร์มแบบนี้ช่วยสร้างโลกใหม่ให้กับคนทำงานเรื่องเพศหรือว่า Sex Worker เปิดโอกาสใหม่ และก็จะได้รายได้เข้ากระเป๋าตัวเองมากขึ้น แทนที่จะต้องไปถูกหักค่าหัวคิวจากเจ้าของสถานบริการนะคะ แต่ว่า ทาง Bloomberg News เองก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะคะว่า OnlyFans ที่ให้พื้นที่ Sex Worker ทำงานอย่างปลอดภัยมากขึ้น แต่ถัดมาปีนี้เองค่ะ New York Times ก็ออกอีกหนึ่งบทความ ตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆ แพลตฟอร์มนี้ไม่ใช่แพลตฟอร์มที่ปลอดภัยสำหรับคนทำงานเรื่องนี้ และที่จริงกำลังเอื้อประโยชน์ให้กับแมงดานะคะ หรือว่าผู้ชายที่จะเข้ามาหาประโยชน์จากเรือนร่างของผู้หญิงเช่นเดียวกัน รวมถึงมีการตั้งคำถามนะคะว่าอุตสาหกรรมเรื่องเพศทำให้ผู้หญิงไม่ปลอดภัย การยอมรับการคุกคามเรื่องเพศก็ยังยิ่งทำให้พื้นที่อย่างแพลตฟอร์มนี้มีอำนาจมากขึ้นในเชิงเศรษฐกิจ ก็หมายความว่าคนที่ทำเนื้อหาเป็น Sex Creator ก็อาจจะไม่ได้ผลประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจอย่างแท้จริง แล้วก็มีแรงกดดันมากขึ้นจากบริษัทที่เป็นผู้สนับสนุนในแง่ของการจ่ายเงิน หรือว่าบริษัทบัตรเครดิตนะคะ ตอนแรกก็ระบุว่าจะไม่เข้าไปสนับสนุนแพลตฟอร์มในรูปแบบนี้ แล้วก็ประกาศออกมาว่าเป็นแรงกดดัน ทางแพลตฟอร์มเองก็ต้องประกาศปรับรูปแบบว่าจะปิดกั้นเนื้อหาในรูปแบบนี้นะคะ แต่ว่ารายงานล่าสุดก็ระบุว่าบริษัทที่ให้บริการบัตรเครดิตก็เปลี่ยนแนวทาง และก็จะเดินหน้าให้บริการเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องเพศต่อไป ก็หมายความว่า เรื่องของผลประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจกำลังส่งผลอย่างมากต่อแพลตฟอร์มในรูปแบบนี้นะคะทำให้เกิดคำถามว่าแล้วคนที่ไปผลิตเนื้อหาในรูปแบบนี้ควรที่จะเดินหน้าอย่างไรต่อไป ท่ามกลางคำถามที่ถูกมองเรื่องการล้ำเส้นทางจริยธรรมนะคะ ในช่วงเวลาที่ดิฉันไปติดตามเรื่องนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น อุตสาหกรรมในเรื่องเพศก็เติบโตอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะย่านเรดโซนกลางกรุงโตเกียวค่ะ ก็จะเห็นคนไปใช้บริการพร้อมๆกับได้เห็นคนที่ให้บริการหรือว่าแสดงโชว์วาบหวิวต่างๆ ก็ได้รับการยอมรับแล้วก็มีกลไกในการดูแลทั้งในแง่ของการประกอบอาชีพ การดูแลเรื่องความปลอดภัยเนื้อตัวร่างกาย แต่ คนที่ไปดูก็จะไม่สามารถแตะเนื้อต้องตัวคนที่แสดงได้นะคะ การดูแลความปลอดภัยตรงนี้ก็มีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ก็ย่อมจะมีคำถามค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเรื่องอุตสาหกรรมทางเพศจะเป็นเรื่องที่ยอมรับอย่างมากในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ยังมีเส้นเทาๆ พร้อมๆกับก็ยังจะมีเด็กจำนวนหนึ่งที่ถูกล่อลวงเข้าไปในอุตสาหกรรมประเภทนี้เหมือนกัน ถ้ากลับมาเรื่องของแพลตฟอร์มอย่าง OnlyFans ด้านหนึ่งผู้หญิงที่เข้าไปผลิตเนื้อหาก็อาจจะบอกว่าฉันก็ได้รายได้สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้นะคะ อย่างคนหนึ่งบอกว่า OnlyFans ช่วยให้ฉันจ่ายค่าเช่าบ้าน เลี้ยงตัวเองด้วยรายได้ตรงนี้ แต่สำหรับกลุ่มคนที่ติดตามเรื่องนี้ในแง่ของปรากฏการณ์เชิงสังคม การดูแลเนื้อตัวร่างกายของผู้หญิง และตั้งคำถามในเชิงสังคมนะคะ ก็จะมีมุมมองอย่างคุณแคโรลเพทแมนซึ่งเป็นนักปรัชญาด้านการเมืองก็ตั้งคำถามค่ะว่าการตีค่าเนื้อตัวร่างกายผู้หญิงเป็นสินค้าในแพลตฟอร์มแบบนี้ เกิดอันตรายตามมา เพราะว่าที่สุดแล้วก็คือผู้หญิงถูกลดทอนเป็นเพียงวัตถุ การโชว์รูปร่างต่างๆ แล้วเพื่อให้ได้เงินสร้างรายได้ ก็คือการเปลี่ยนรูปร่างของตัวเอง เปลี่ยนเพศวิถีของตัวเองให้เป็นวัตถุแล้วก็ถูกตีค่าออกมาเนี่ยแหละค่ะ ก็กำลังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคนี้ที่แพลตฟอร์มออนไลน์ มีการนำเสนอในรูปแบบนี้ก็กำลังสร้างโอกาสพร้อมๆกับถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเช่นเดียวกันค่ะ